ถ้ามีอะไรกับคนเป็นโรค HIV ครับแล้วเราไม่ใส่ถุงโอกาสติดคือ 100% เลยไหมหรือมีโอกาสที่จะหลุด QC รอดครับ
ถ้าไม่ใส่เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวของคู่ที่เขามีเชื้อด้วยว่าถ้าสมมติว่าเขากินยารักษาพวกแอนตี้ไวรัสอยู่แล้วก็โอกาสแพร่เชื้อต่ำก็อาจจะไม่ติดก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาแบบปริมาณเชื้อเขาเยอะไม่ได้กินยาอะไรเงี้ยก็มีโอกาส
แล้วถ้าสมมติไปมีอะไรกับคนเป็น HIV แล้วเขาเพิ่งมาบอกตอนทำเสร็จถ้าเป็นหมอหมอจะโกรธไหม
ก็คงโกรธนะคือถ้าเขาเป็นเขาก็ควรจะต้องบอกเราใช่ไหมเราก็จะได้ป้องกันอะไรอย่างนี้แต่อย่างที่บอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ยาต้านไวรัสเนี่ยคุณภาพดีมากเพราะฉะนั้นคนที่เป็นไม่ต้องอายนะคะเข้าไปรับการรักษาแล้วก็ไปรับยาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติเลยนะคะถ้าสมมติว่าเรากินยาแล้วสามารถควบคุมปริมาณไวรัสของเราอ่ะให้ต่ำได้เนี่ยค่อนข้าง safe เลย safe ในที่นี้หมายถึงว่าใช้ชีวิตได้ปกติมีกิจกรรมกับคู่ของเราได้แต่ยังไงยังไงก็ยังแนะนำว่าให้ใส่ถุงนะคะ